สวัสดีครับผมนาย Nattapat Charoeanratpartum วันนี้ผมจะมาทำงานที่ 4 ของ EL214 นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้จะมี power supply ครับ ปุ่ม แล้วก็ resistor แล้วก็ transistor ครับ แล้วก็มีหลอดไฟ 1 อันครับ วิธีการต่อนะครับ ต่อขั้วบวกมาไว้ในเบดบอร์ดนะครับ แล้วก็ลากมาจ่ายให้หลอดไฟ แล้วก็จะมีปุ่มเป็นตัวควบคุมการเปิดปิดของไฟนะครับ มี resistor ไว้ควบคุมกระแสไฟนะครับ เพื่อความเสถียรของวงจร แล้วก็ทรานซิสเตอร์จะเป็นตัวรับกระแสจากหลาย ๆ แหล่งมา แล้วก็จ่ายออกนะครับ และนี่คือผลที่ได้ครับ ขอบคุณครับ